พี่ศรีนำทีมดาราผู้จัดแฉอดีตพสดังขายกล่องสุ่มรายได้ถวายวัดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กว่าวันพฤหัสบดีที่ สิบ กุมภาพันธ์เวลา สิบนาฬิกากลุ่มดารานักแสดงผู้จัดนำโดยอุบวิริยะน้องเรอิสริยะคุณพีรวรรณคุณจักรีคุณวินัยคุณอัศริยาคุณต้อมารุตคุณเกวลินคุณแชมเปญเอ็กซ์ไก่เหลืองหางขาวบางพลีคุณดาดาคุณแอดคุณชาไทยทั้งหมดจะมาร้องเรียนและร่วมแถลงข่าวกับศรีสุวรรณจรรยากรณีถูกอดีตพสชื่อดังหักหลังด้วยการลบไลฟ์สดการจำหน่ายกล่องสุ่มเพื่อนำรายได้ไปถวายวัดประสิทธิเวชคลองสิบห้าปทุมณหมู่บ้านพฤกษาสิบเจ็ดถนนลำลูกกาคลองสามปทุมธานีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ